เป็นจาวอตูลิสค่ะ ผ้าวาดอินโดแท้ที่กระแสตอบรับดีมากๆนะคะ ตัวนี้เพราะว่าน้องมีไฮไลท์คือเป็นลายตะกร้า ลายตะกร้าดอกไม้ที่สวยสดงดงาม ผ้าวาดตัวนี้มีชื่อว่าผ้าวาด Kama Batik นะคะนำเข้าจากอินโดนีเซียแท้ อันนี้เป็นล็อตผลิตใหม่ล่าสุดค่ะ กลิ่นผ้าหอมฟุ้งคลุ้งอยู่ในเนื้อผ้านะคะ ผ้าวาด Kama Batik ล็อตผลิตใหม่ล่าสุดสดๆร้อนๆกลิ่นหอมฟุ้งคลุ้งอยู่ในเนื้อผ้าเลยนะคะ Made in อินโดนีเซียแท้ เป็นผ้าวาดที่มีไฮไลท์จุดเด่นคือ ลายตะกร้าดอกไม้แบบนี้ค่ะ ใครเห็นใครไม่ชอบก็คงจะไม่ใช่แล้วนะคะคุณพี่ ใครสนใจสั่งได้เลย เป็นของนำเข้าจากอินโดนีเซียแท้ แล้วขึ้นชื่อว่าเป็นผ้าวาดเนื้อผ้าต้องดีอยู่แล้วค่ะ นิ่มนุ่มใส่สบายไม่ลื่นไม่ร้อนไม่คันซับน้ำดีค่ะ อันนี้ผ้าวาดเนื้อจะดีกว่าปาเต๊ะธรรมดานะคะ ด้านนอกสีแบบไหนด้านในก็สีแบบนั้นค่ะ เหมือนกันทั้งสองด้าน ลวดลายผ้าได้มาด้วยวิธีการวาดด้วยมือค่ะ จึงเป็นที่มาของคำว่าผ้าวาดนะคะ วิธีการสั่งผ้าวาด Kama Batik ตัวนี้นะคะ จะสั่งเป็นมัดก็ได้ จะสั่งเป็นผืนก็ได้นะคะ ถ้าใครสนใจสั่งเป็นมัด 1 มัดจะได้ผ้าวาดตัวนี้ 5 ผืนคละสีนะคะ โทนสีในมัดอาจจะมีนอกเหนือจากที่โชว์ด้วยนะคะ เลทส่งหนูขออนุญาตปล่อยเป็นมัดตามที่ทางอินโดนีเซียจัดมานะคะ เขาจะคละสีให้คุณพี่เรียบร้อยค่ะในเซ็ต 5 ผืนคละสีนะคะ ไอ้ที่คุณพี่เห็นลายๆตรงบริเวณนี้นะคะ คุณพี่ไม่ใช่สีเลอะนะ เขาจะเป็นเทคนิคการทำของเขานะคะ เดี๋ยวกลัวมีดราม่านะคะ นี่ไม่ใช่นะ เขาจะเป็นเทคนิคการทำของเขานะคะ เป็นปกตินะคะ ไม่ใช่ตำหนิไม่ใช่ตอนอนะคะ ต้องแจ้งก่อนนะ 1 เซต 5 ผืนคละสี ปกติเซตละ 1,500 นะคะผ้าวาดตัวนี้ไม่เอาวันนี้ใครรับ 1 เซต 5 ผืนคละสี หนูให้แค่ 1,150 จัดส่งถึงบ้าน 1,150 เราได้ล็อตผลิตใหม่หอมๆนะคะ 5 ผืนคละสีจัดส่งถึงบ้านค่ะ เป็นลายตะกร้าสวยๆเลยค่ะ รับ 1 เซตให้คอมเมนต์ว่ากอไก่มอม้า 1 มัด พิมพ์รหัสกอไก่มอม้าตามด้วยจำนวนมัดได้เลยนะคะผ้าวาดอินโดแท้ Kama Batik มีลายตะกร้าเป็นเอกลักษณ์ 1 เซต 5 ผืนคละสี เนื้อผ้าโคตรนุ่มโคตรดี เซตละแค่ 1,150 เท่านั้นจัดส่งถึงบ้านเลย ใครรับ 1 เซตให้คอมเมนต์ว่ากอไก่มอม้า 1 มัดนะคะ กลิ่นหอมเนื้อผ้าดีค่ะ น้องเป็นล็อตผลิตใหม่เพิ่งมา ของเพิ่งถึงค่ะ รับประกันความสวยค่ะคุณพี่ผ้าวาดตัวนี้ใครไม่เอฟพลาดนะคะ 1 เซต 5 ผืนคละสีค่ะ เซตละแค่ 1,150 จัดส่งถึงบ้านเนื้อผ้าโคตรดีเลย เนียนละเอียดนุ่มหอมนะคะ ใส่โคตรสบายค่ะ ใครจะรับ 1 เซตนะคะ พี่คอมเมนต์ว่ากอไก่มอม้า 1 มัดได้เลย สั่ง 1 เซต 5 ผืนแล้วไปแบ่งๆแชร์กันนะคะ คุณพี่ถ้ามีความสามารถในการ F เป็นมัด F เป็นมัดได้เลยคุ้มค่ะ 1 มัด ผืนคละสี 1,150 จะส่งถึงบ้าน ตกผืนละ 200 กว่าเอง พี่ได้ผ้าวาดอินโดแท้พรีเมียมสวยๆ เนื้อดีไปใช้ สีก็สวย ลายก็สวย ผ้าก็ดี กลิ่นก็หอม ของก็ใหม่ ไปใช้ในพาราสุดจึ้งพิเศษพิเศษนะคะ ใครจะเอารีบเอฟค่ะ สนใจสั่ง 1 เซต 5 ผืนคละสี ให้คอมเมนต์ว่ากอไก่มอม้า 1 มัด น้องเป็นผ้าวาดลวดลายผ้าได้มาด้วยการวาดนะคะ คุณพี่ ไม่ใช่งานธรรมดา ตัวนี้เป็นงานระดับผ้าวาดพรีเมียมของอินโดนะจ๊ะคุณพี่ ใครจะ